เปิดราคารถยนต์ EV BYD ลดโหดสะเทือนทั่วโลก วงการยานยนต์ต้องจับตามองสำหรับการปรับลดราคามากสุดในรอบ 2 เดือนถึง 3 ครั้ง กับการปรับลดราคารถยนต์ EV ที่จำหน่ายในจีน บริษัทแม่ประกาศลดฮวบเหลือไม่ถึง 300,000 ในบางรุ่นและรุ่นย่อยอื่นๆ อีกหลายรุ่นเลยทีเดียว สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดตสำหรับรถยนต์ EV นะครับจากค่ายดังนะ BYD นะครับที่ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะ มีการทุบราคาหรือว่าลดราคานะหลายรุ่นเลยทีเดียวนะสำหรับ BYD บางรุ่นเหลือไม่ถึง 300,000 บาทนะครับ มาดูกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะกับค่ายรถยนต์ค่ายนี้นะว่าทำไมถึงลดราคาเยอะจังนะครับ อย่างรุ่น BYD Seagull นะครับราคาที่จำหน่ายนะเหลือไม่ถึง 300,000 นะเขาเปิดมาที่นะครับ 254,000 บาทนะรุ่นที่จำหน่ายในจีนนะครับแล้วก็มีอีกหลายรุ่นเลยเดี๋ยวไปไล่เรียงกันดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับค่ายรถยนต์ค่ายนี้ นับว่าเป็นรอบที่ 3 นะภายในระยะเวลาเพียง 2 เดือน BYD เปิดเกมบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอีกครั้ง กับการประกาศทุบราคานะรถยนต์ EV ครั้งใหญ่นำทัพโดย BYD Seagull นะเหลือไม่ถึง 55,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทย 254,000 บาท พร้อมกับรุ่นย่อยยอดนิยมมากกว่า 22 รุ่นที่จะลดราคา ตั้งแต่เดือนมิถุนา 2525 เป็นต้นไป สะท้อนถึงความดุเดือดการแข่งขันตลาดรถยนต์ EV ภายในประเทศจีน ซึ่งการลดราคาหรือว่าหั่นราคาในรอบนี้นะ BYD เขาก็ต้องการยอดนะครับให้ได้นะตามเป้าหมายภายในประเทศนะ ซึ่งที่เขาตั้งไว้ก็คือ 5.5 ล้านคันต่อปี แต่ณเวลานี้นะ ตั้งแต่เดือนมกราถึงเมษาขายได้ 1.38 ล้านคันต่อปี ดังนั้นก็ต้องขายให้ได้ภายในระยะเวลา 1 วันต้องให้ได้ 15,000 คัน และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่า BYD ทำไมถึงต้องลดราคาแล้วก็หั่นราคาลงมากถึง 22 รุ่นเลย ซึ่งแต่ละรุ่นนั้นมีรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้เรานำมาให้ทั้งหมด 5 รุ่นที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดี โปรเด็ด BYD ลดราคารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยม BYD Seagull นะครับขายอยู่ที่ 55,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 254,000 บาท ส่วน BYD Seal นะลดราคาเหลือ 89,800 หยวน หรือว่า 48,000 บาทเท่านั้นนะ Dolphin เจ้าโลมานะครับขายอยู่ที่ 99,800 หยวนนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 453,000 บาท แล้วก็ Seal 07 DMI ขายอยู่ที่ 53,000 หยวน ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับไม่ถึง 250,000 วะก็ถือว่าเป็นการหั่นราคาลดลงค่อนข้างที่จะฮวบเลยทีเดียวนะครับ ประมาณรุ่นละ 10-20% เลยก็ว่าได้นะ ก็เลยทำให้นะครับ BYD ต้องมีการลดราคาแล้วก็เพื่อที่จะเร่งยอดนะครับ ส่วนที่ไทยต้องรอลุ้นนะครับว่าแต่ละรุ่นนะที่ขายในบ้านเราไม่ว่าจะเป็น BYD Seal Dolphin นะครับ แล้วก็ ซีไลออนนะครับ Atto 3พวกนี้นะครับจะมีการลดราคากันลงหรือไม่นะครับที่ไทยก็เห็น มีการหั่นราคากันลงอยู่ แต่ก็ไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้ แต่ก็ต้องรอลุ้นนะครับหลังจากไตรมาสที่ 2 หมดไปไตรมาสที่ 3 จะเริ่มเข้ามานะครับรถยนต์ต่างๆ ก็น่าจะมีการเปิดตัวกันมากขึ้นทั้งรถน้ำมันไฮบริดนะครับรวมไปถึง EV นะก็ต้องรอดูว่าทาง BYD เขาจะลดราคาลงไหมสำหรับรุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับค่ายรถยนต์ค่ายนี้นะที่มีการหั่นราคากันลงค่อนข้างที่จะ บ่อย แล้วก็เห็นได้ชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะเร่งยอดแล้วก็เพิ่มยอดการขายให้มากที่สุดนะสำหรับค่ายรถยนต์ BYD สงครามการลดราคาหรือว่าหั่นราคาทุบราคาจะจบอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับยานยนต์ในประเทศไทยหรือว่าที่ต่างประเทศต้องรอลุ้นนะว่า BYD จะทุบราคาลงอีกไหมในช่วงครึ่งปีหลังต่อจากนี้แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงครับลองคอมเมนต์มาก่อนเลยใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ